เดียว
You know, you know what I'm saying? It's really easy. It's really easy to kind of like.
Ay, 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 ay.
และนี่ก็เป็นผลงานของช่างที่ร้านนะครับผมช่างชื่อว่าช่างตันนั่นเองนะครับผมช่างถนัดงานแนวญี่ปุ่นนะครับรวมไปถึงงานขาวดำต่างๆด้วยและนี่ก็เป็นหนึ่งงานที่ช่างถนัดอีกหนึ่งงานเหมือนกันนะครับส่วนมากจะทำตามแบบนะครับไม่ได้เก่งมากถึงขนาดออกแบบได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหยิบอันนู้นมาผสมอันนี้นะครับตามแบบที่ลูกค้าต้องการหรือตามแบบที่ลูกค้าหามาแล้วเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยสำหรับลูกค้าที่จะนำแบบมาเองก็ระวังกันด้วยนะครับว่าจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าบางคนเขาก็เอามาโพสต์ลงโดยที่ไม่อยากให้ใครก๊อปงานแต่ดันมาลงในที่สาธารณะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูกันดีๆนะครับค่าบริการร้านเราก็จะคิดตั้งแต่รอบแรกเดินเส้นรวมออกแบบจะอยู่ที่ หกพัน บาทรอบต่อไปจะอยู่ที่รอบละ สามพัน ถึง หกพัน บาทแล้วแต่ลูกค้าจะสบายใจจ่ายเท่าไหร่นะครับก็สามารถแจ้งกับช่างได้เลยนะครับรอบทั่วไป สามพัน บาทจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดใครสนใจจะเหมาทั้งวันนะครับอยากจะเหมาสองรอบของช่างทั้งวันก็สามารถพูดคุยกับแอดมินก่อนได้เลยครับรีบมาเป็นส่วนหนึ่งของผลงานทางร้านเรารับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนราคามิตรภาพบรรยากาศเป็นกันเองฟรี ไวไฟร์ และ Netflix มีบริการให้ทั้งพัดลมและแอร์จองคิวเข้ามาตอนนี้คุณจะยังได้รับคิวภายในเดือนธันวานี้แน่นอนแต่อาจจะไม่ได้มีให้เลือกมากนักเพราะคิวช่างแน่นเหลือเกินถ้าจองช้าอาจจะได้เจอกันอีกทีปีหน้า